สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะลูกเราจะมาเรียนเรื่องการใช้ซอฟต์แวร์เพื่อช่วยจัดการข้อมูลนะคะอ่ะก่อนอื่นเลย นักเรียนรู้จักซอฟต์แวร์ไหมคะลูก อ่าซอฟต์แวร์คืออะไรคะ ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมนะคะเป็นโปรแกรมประยุกต์นะคะที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะเพื่อมาช่วยให้มนุษย์นั้นทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะเพื่อนำมาช่วยในการจัดการข้อมูลนะคะซึ่งมีด้วยกันหลายโปรแกรมเลยนะคะโดยที่ข้อมูลจะมีประโยชน์นะคะและสามารถนำมาใช้งานได้นั้นนะคะก็คือข้อมูลที่ผ่านกระบวนการรวบรวมข้อมูล ประมวลผลข้อมูลและถูกนำเสนอในรูปแบบต่างๆนะคะซึ่งวิธีเหล่านี้เป็นยังไงลูกอ่าสามารถใช้ซอฟต์แวร์นะคะหรือบริการทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะโดยที่เราหรือว่าผู้ใช้ทั่วไปนะคะสามารถซื้อหรือใช้งานฟรีได้ นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะคะลูกว่าเป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับอะไร นะคะตัวที่หนึ่งเลยคือซอฟต์แวร์ประมวลผลคำเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ อ่าซอฟต์แวร์ประมวลผลคำก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการจัดทำเอกสารรายงานต่างๆอ่าคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะรู้แล้วว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างตอนป สี่ เรียนมาแล้วใช่ไหมคะ อ่าบางคนตอบได้แล้ว จำได้ไหมคะรูปอะไรเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ Microsoft Word นะคะ Microsoft Word ใช้ทำอะไรลูกใช้พิมพ์งานทั่วไปใช่ไหมลูกอ่าใช้พิมพ์รายงานต่างๆเลยนะคะตรงนี้เราเรียกว่าซอฟต์แวร์ประมวลผลคำ อ่าเดี๋ยวนี้นะคะเราทำงานบนอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะใครดูบ้างเราเรียกว่าอะไร Google อะไรนะ Google อ่าไหนดูซิอ่า Google Document นะคะ Google Document ก็จะทำงานคล้ายๆกับ Microsoft Word นะคะลูกแต่มันจะทำงานบนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะเป็นการทำงานแบบเรียลไทม์นะคะเวลาเราทำงานปุ๊บ เหมือนทำงานส่งคุณครูคุณครูก็จะมองเห็นผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะโดยที่นักเรียนไม่ต้องทำการมาส่งตามหลังนะคะเดี๋ยวเราไปดูซอฟต์แวร์ตัวที่สอง นะคะคือซอฟต์แวร์ตารางทำงาน นะคะซอฟต์แวร์ตารางทำงานเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการคำนวณ นะคะมีช่องว่างให้ใส่ตัวเลขข้อความหรือสูตรทางคณิตศาสตร์นะคะตรงนี้จะเหมาะกับงานที่เป็นเกี่ยวกับตัวเลขนะคะใช้ในการสรุปยอดเอ่ยหาผลการเรียนเอ่ย นะคะตรงนี้เราสามารถทำได้นะคะเป็นซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะคะเรามาดูตัวอย่างว่าซอฟต์แวร์ตารางทำงานมีอะไรบ้าง อ่าตัวนี้ คุ้นไหมคะ X X อะไร Microsoft Excel อ่ามีหลายคนนะคะที่นักเรียนจำได้นะคะคุ้นๆ X ขีดสีเขียวนะคะตรงนี้คือ Microsoft Excel นะคะเป็นโปรแกรมที่ใช้เป็นตารางทำงานนะคะด้านในจะทำงานเป็นเซลล์เป็นคอลัมน์นะคะ อีกตัวหนึ่ง Google Sheet นะคะ Google Sheet ก็จะอยู่บนอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะจะใช้งานบน Google นะคะตรงนี้เราก็ทำงานแบบเรียลไทม์เหมือนกันแต่จะเหมาะกับงานที่เป็นตัวเลขต่างๆใช้ในการคำนวณนะคะเดี๋ยวเราไปดูซอฟต์แวร์ตัวที่สามกันนะคะลูก อ่าซอฟต์แวร์นำเสนอชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการนำเสนอข้อมูลต่างๆนะคะลูกอย่างเช่นตัวอักษรเอ่ยรูปภาพกราฟแผนภูมิตารางหรือว่าภาพเคลื่อนไหวใครพอจะนึกออกบ้างเอ่ยว่าโปรแกรมอะไรบ้างคะ สีส้มๆค่ะ ถูกค่ะตัวนี้คือโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะใช้ในการนำเสนอผลงานต่างๆนะคะลักษณะของมันก็จะเป็นสไลด์สไลด์ไปนะคะจะออกมาคล้ายๆกับวิดีโอนะคะใช้ในการนำเสนองานอ่าส่วนบนอินเทอร์เน็ต Google Slide เห็นไหมคะชื่อจะคล้ายๆกันก็ทำงานเป็นสไลด์เหมือนกันใช้ในการนำเสนอบนอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะทำงานแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ตัวที่สี่ลูกเรามาดูซอฟต์แวร์แบบสอบถามชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะมันก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ สร้างแบบสอบถามนะคะเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆเหมือนที่นักเรียนได้ทำ จากโปรแกรมอะไรคะ อ่าพวก Google Form ต่างๆใช่ไหมลูกอ่าตัวแรกตัวนี้นักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะเป็นโปรแกรม Microsoft Form นะคะปัจจุบันนี้เขาพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะคะใช้ในการสร้างแบบสอบถามต่างๆนะคะแต่ที่นักเรียนเจอบ่อยที่สุดก็คือ Google Form ถูกไหมคะเวลานักเรียนจะทำแบบทดสอบหรือข้อสอบที่คุณครูแต่ละวิชาให้ทำนักเรียนก็จะเข้าไปทำงานที่ Google Form นะคะโดยโปรแกรมนี้นะคะมักจะทำงานบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็เราจะต้องมี บัญชี Gmail ด้วยนะคะ เรามาดูตัวที่ห้ากันนะคะว่าเป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับอะไร ซอฟต์แวร์นำทางอ่ามันบอกแล้วซอฟต์แวร์นำทางไม่ใช่ซอฟต์แวร์มาเดินนำทางของเรานะคะแต่มันเป็นซอฟต์แวร์ที่ให้บริการเกี่ยวกับแผนที่นะคะโดยมีการแสดงระยะทางเส้นทางการจราจรต่างๆนะคะมันก็จะแบ่งแยกออกไปอีกถ้าเดินไป ระยะเวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงถ้าขับมอเตอร์ไซค์ไปถ้าขับ ถ้าขับรถยนต์ไป อ่าถ้าเกิดปั่นจักรยานไปหรือนั่งรถประจำทางมันจะบอกให้เราหมดเลยใครรู้จักบ้างเอ่ยที่นำทางลงคลองเข้าป่า อะไรลูกอ่า Google Map นะคะตรงนี้เราต้องทำการอัปเดตด้วยนะคะไม่งั้นหลงแย่เลย นะคะอ่าอีกตัวหนึ่งลองดูแมปชื่อของมันนะคะไม่ใช่ครูบอกให้นักเรียนลองดูมันคือชื่อโปรแกรมนะคะตัวนี้ก็คือลองดูแมปนะคะก็จะทำหน้าที่เหมือนกันเลยกับ Google Map นะคะใช้ในการ ให้บริการเกี่ยวกับแผนที่หรือว่านำทางเรานั่นเอง เรามาดูซอฟต์แวร์ตัวที่หกกันนะคะลูกคือซอฟต์แวร์กราฟิกรู้จักไหมคะซอฟต์แวร์กราฟิก เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการตกแต่งรูปภาพนะคะแล้วก็สร้างภาพต่างๆขึ้นมานะคะซึ่งปัจจุบันนี้มีเยอะเลยไม่ว่าจะทั้งบนโทรศัพท์มือถือหรือบนคอมพิวเตอร์นะคะตัวนี้รู้จักไหมคะ Photoshop หลายคนรู้จักนะคะเพราะเคยเล่นแล้วใช่ไหมลูกตัวนี้ก็ไม่ยากนะคะภาพที่แต่งออกมานั้นสวยมากทำได้หลายอย่างเลยนะคะตัวนี้ล่ะ บางคนไม่รู้จัก อ่า Photoscape นะคะชื่อของมันก็คือ Photoscape มันจะใช้งานได้ง่ายกว่า Photoshop นะคะลูกตรงนี้ก็ใช้ในการตกแต่งรูปภาพเหมือนกันสามารถสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้เป็น .gif นะคะหรือว่าจะเป็นรูปภาพธรรมดาก็ได้นะคะตัวนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จัก หรือบางคนรู้จักคะ อ่าโปรแกรม GIMP นะคะก็ใช้ในการตกแต่งรูปภาพเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะว่าเยอะเลยนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนพอจะเข้าใจเนื้อหาบ้างหรือยังเอ่ย เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะนะคะลูกแบบฝึกทักษะที่ สี่จุดแปด ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะในหน้านี้นะคะให้นักเรียนระบุซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมกับการใช้งานในสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะเขียนกับปากกานะคะเขียนมาให้สะอาดนะคะลูกเขียนให้สวยด้วยนะคะหน้านี้นักเรียนสามารถดูจากหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าได้นะคะหากใครเขียนไม่ถูกต้องนะคะให้นักเรียนนำซอฟต์แวร์ประมวลผลคำมาเขียนหรือซอฟต์แวร์ตารางทำงานหรือซอฟต์แวร์นำทางหรือซอฟต์แวร์แบบสอบถาม หรือซอฟต์แวร์นำทางหรือซอฟต์แวร์กราฟิก นะคะ นักเรียนเขียนให้ถูกด้วยนะคะ คุณครูไม่ได้ให้นักเรียนเขียนว่า Microsoft Word Microsoft PowerPoint นะคะ ดูให้ดีด้วยนะคะลูก เหมือนเดิมเลยค่ะลูก เวลานักเรียนทำเสร็จแล้วให้เขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ด้านล่างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วทำการถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะลูก แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ